โอเค
น่ากินมาก นี่เป็นคลิปทำอาหารที่น่าจะดูดีที่สุดที่ทำมาแล้วนะ อร่อยมาก
ลองมั่ง
แบบ หอมมากหอมมาก สวัสดีค่ะทุกคน welcome to คลิปของพิมวานะคะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ กับคลิปแจกสูตรเมนูคลีน อร่อยง่ายไม่อ้วนนะ อันนี้เป็น EP ที่ 3 ของเราแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้มีเชฟช่านะคะไหนแนะนำตัวเองสิคะ
ต้องแนะนำอีกไหมอะครั้งที่แล้วเคยมาแล้ว
ใช่ อะไรนะเรียนไหนจบไหนมา
เรียนบริหารการอาหารเอ้ยบริหารการอาหาร what the fuck บริหารธุรกิจด้านร้านอาหารแต่ก็เข้าครัวเองด้วย ตอนแรกเรียนที่ดุสิตประเทศไทยได้แหละแล้วไปต่อสวิตเซอร์แลนด์มาค่ะ
ซึ่งคลิปวันนี้นะคะ มันจะเหมาะกับช่วง work from home มากๆ เพราะว่าไหนๆก็มีเชฟช่ามาช่วยแล้วนะ เราก็เลยจะให้มันช่วยแบบว่าคิดสูตรนะคะ แล้วก็ช่วยเราจะเตรียมอาหารอะไรทั้งหมด ก็สูตรพวกนี้นะ สามารถทำได้ที่บ้านง่ายๆ แต่ว่ารสชาติเหมือนกินที่ร้านอาหารเลยนะคะ อยู่บ้านก็นะหาทำ
ใจเย็น
<laughs> มีอะไรบ้างชา
อย่างแรกเป็นข้าวปั้นทูน่าเป็นโอนิกิริทูน่าสองบะหมี่เย็นแต่จะใช้เส้นบุกแทนให้เป็น healthy หน่อยสามรากบัวเมนูรากบัว
อย่า healthy healthy นะคะ แล้วก็มีแบบเหมือนเมนูเครื่องดื่มมาฝากด้วยนะ เพราะว่าคนถามกันเยอะมากเลยว่ากินอะไรได้แล้วก็ไม่อ้วนเนาะ มาเดี๋ยวมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกกันนะครับ เมนูแรกของเราเป็นข้าวปั้นทูน่านะ เดี๋ยวให้ชาชาบอกว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะ
ก็จะมีทูน่าในน้ำแร่คือเราเอาน้ำออกแล้วเอาแต่เนื้อเก็บไว้ ต้นหอมซอย ผักขม ต้ม ข้าวญี่ปุ่น น้ำมันงา เกลือ งาขาว แล้วก็โชยุ
เมนูนี้จริงๆมันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยอาจจะต้องออกไปทำงานข้างนอก แล้วก็แบบว่าอยากจะพกอะไรออกไปกินด้วย หรือว่าถ้าอยู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ feel เหมือนอยากทำเก็บไว้ไม่อยากจะแบบว่าลุกขึ้นมาทำอาหารทุกวันอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็หยิบขึ้นมากินได้แบบสะดวกสะดวกเลยทำง่ายด้วย
คือกินเย็นก็ได้ กินอุ่นก็ได้ คืออร่อยทั้งคู่เลย
ใช่ แล้วก็มีทั้งแบบสารอาหารครบเลยมีโปรตีนจากทูน่านะคะ แล้วก็มีผักด้วยเนาะผักแด spinach ป่ะวะ
ผักขม
spinach ผักโขมนะคะ มันค่อนข้างไฟเบอร์เยอะเนาะก็ดีต่อสุขภาพนะ มาเริ่มทำกันดีกว่า
โอเคจ้ะ เราเททุกอย่างผสมกันในนี้เลย เริ่มจากข้าว เอาลงไปให้หมด เสียดาย
ชาวขี้งกแบบเรานั้น <laughs> ข้าวทุกเม็ด
ใช่ ตามด้วยผักใส่ทั้งสองอย่างเลย ทั้งผักขมต้มแล้วก็ต้นหอมซอย
ชอบความมี sound effect
แล้วก็ทูน่าใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงรส
เกลือชมพู
ใส่เกลือ
Himalayan salt
นิดหน่อยบิดประมาณ3ทีกะไว้ก่อนแล้วค่อยชิมเพิ่ม เพิ่มเป็น5ดีกว่า โอเค อันนี้เอาตามความรู้สึกนะ โชยุวนสักรอบหนึ่ง
แมบ
ชึบกูแถมให้รอบครึ่ง น้ำมันงา นิดเดียวเอาให้หอม ชึบ
เร็บ
ก็ไม่ค่อยนิด
ก็ไม่ค่อยนิดเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าเปิดฝายัง ใส่งาลงไปด้วยตึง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 แล้วก็คนให้เข้ากัน โอเค นี่คลุกเสร็จแล้วเดี๋ยวให้พิมวาชิมก่อน
ทำเองไม่ได้อย่างเงี้ย <laughs> อร่อยอะ
คือกะล้วนๆ หลังจากนี้ต้องใช้ฝีมือละปั่น เอามือจุ่มน้ำก่อน
ไม่เยอะมาก
เพื่อที่ให้ข้าวไม่ติดจึ๊บ
อยากเล่นด้วยอะ
แล้วก็หยิบข้าวขึ้นมา
นิดนึงเนาะ
ใช่ แล้วพยายามกด แล้วพลิกด้าน คือบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นทูน่านิดนึง พอมีน้ำมันงาปุ๊บมันจะแบบละมุน
ดูดี
เสร็จแล้วจ้ะ
เป็นว่าพยายามแล้วมัน
มันก็น่ารักโอ้มินิ
เป็น
อันนี้คือสี่เหลี่ยมคางหมู
เสร็จแล้วนะคะทุกคน ทำเองหมดเลยไม่ใช่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ข้อดีของการทำข้าวปั้นก็คือมันสามารถแบบปรับเปลี่ยนได้ ใช้ข้าวกล้องแทนก็ได้ถ้าอยากให้ healthy กว่านี้ หรือจะห่อสาหร่าย หรือจะเปลี่ยนแบบโปรตีนในนี้ก็ได้ค่ะ
ใช่ก็ใครจะแบบข้าวกล้องอะไรอย่างงี้ก็up to you นะจ๊ะแต่ว่าอยากกินข้าวญี่ปุ่นนะ กินขี้เพื่อน อร่อยคือปกติเราทำเองอะเราก็จะไม่คิดไงว่าเราจะใส่ต้นหอมใช่ป่ะแต่พอมีต้นหอมแล้วมันรู้สึก fresh ดีอะจริงๆมันออก feel แบบเกาหลีเกาหลีมากกว่าญี่ปุ่นนิดนึง
เพราะเราใช้น้ำมันงาเกาหลี
ใช่ มันก็เลยแบบหอมนะ อร่อยจริงชอบกับมายองเนสจริงนะ รู้สึกมันไม่เลี่ยนอะลองทำดูนะคะที่บ้าน เดี๋ยวเราไปเก็บใส่ตู้เย็นใช่
เมนูถัดไป
แล้วก็เดี๋ยวมาดูเมนูถัดไปกัน อันนี้ตื่นเต้นมากนะวัตถุดิบเยอะมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเมนูเครื่องดื่มมา pair กับอันน่าด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไรนะคลิปนี้นะคะทุกคนจริงๆแล้วไมมัทฉะเป็นสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะซึ่งพี่หว่าดีใจมากเลยเพราะว่าพี่หว่าเป็นคนที่แบบกินชาเขียวยี่ห้อนี้อยู่แล้วชอบมากนะเพราะว่าแบบหอมที่สุดในที่เคยลองมาแล้วนะก็เลยขอบคุณนะคะที่สปอนเซอร์หนู <laughs> อันนี้พี่หว่าจะใส่ชาเขียวซึ่งชาเขียวที่จะใส่อันนี้เป็นเกนไมมัทฉะนะคะเป็นชาเขียวที่แบบใส่ข้าวคั่วเราชอบมากมันหอมมากเลยพี่หว่าจะใส่ประมาณ1/4ช้อนชานะมันไม่ต้องใช้เยอะเลยซองแบบนิดเดียวอย่างเงี้ยใช้ได้นานเลยแหละสู้นะสู้1 2 3 จริงๆ อันนี้ใครจะชงน้ำเย็นน้ำร้อนได้หมดเลย มันสามารถแบบชงได้ทั้งคู่นะ หอมมากอะดมมาดมแบบ
หอม ได้กลิ่นแล้วถึงนี่เลยจริง
หอมมากเลยอะชาของยี่ห้อนี้นะคะ เขาจะนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะ คือแบบพรีเมียมมากอะมาจากจังหวัดมัตสึเอะนะคะ ซึ่งเขาจะใช้วิธีที่จะเก็บใบชาแบบพิเศษมากๆ ก็คือวิธีโออิชิเทน <laughs> พูดเรื่อยโออิชิเทนนะคะเป็นวิธีเก็บใบชาก็คือเราจะเลี่ยงแสงแดดในการเก็บนะ มันก็จะทำให้ใบชาแบบมีคุณภาพแล้วก็พรีเมียมมากขึ้นนะคะ คือพิมว่าชอบจริงๆมันหอมมากนะ หอมมาก จริงๆแล้วว่าชาเขียวว่ามันดีนะทุกคน ถ้าเกิดว่าจะทานแทนน้ำเปล่านะคะ มันก็จะช่วยเรื่องระบบเผาผลาญด้วยนะ แล้วก็ช่วยแบบต้านอนุมูลอิสระนะคะ ใครไม่อยากแก่เร็ว <laughs> จริงแล้วคนที่กินลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีแคลอรี่เลยนะ จะบอกอีกรอบว่ามันไม่มีแคลอรี่นะคะ ชาเขียวสามารถกินได้เลยนะ มันเหมือนน้ำเปล่าเลย แค่แบบมีกลิ่นหอมๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายให้เราด้วยนะ โอเคเมนูต่อไปนะคะ เป็นเมนูหาทำของพิมวากับชาชานั่นเองก็คือ
บะหมี่เย็นค่ะ
ใช่ เป็นบะหมี่เย็นญี่ปุ่นนะคะ เหมือนที่กินตามที่ร้านอาหารนะ ซึ่งมันจะมาในเวอร์ชันแบบ healthy healthy หน่อยนะคะวันนี้
วัตถุดิบที่เราใช้นะมีเส้นบุกแตงกวาแครอทเต้าหู้ต้นหอมญี่ปุ่นสับต้นหอมญี่ปุ่นซอยคนละแบบนะต้นหอมเล็กกับต้นหอมใหญ่ขิงสับสันในไก่น้ำส้มสายชู
สารแทนความหวาน
เกลือโชยุน้ำมันงาผงดาชิแล้วก็งากับน้ำเปล่าขั้นตอนแรกนะเดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสกันก่อนเริ่มจากผสมทุกอย่างลงในหม้อหรือกระทะโชยุประมาณ2ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูเราแนะนำให้ใช้ไอ้น้ำส้มขาวนะ แต่ว่าเราไม่มีเราใช้นี่แหละขี้เกียจซื้อ ปกติถ้าเป็นน้ำส้มขาวให้ใช้2ช้อนเลยแต่อันนี้กลิ่นมันแรงเราเลยจะใช้แค่ช้อนเดียวพอสารแทนความหวานเพราะเราไม่อยากใช้น้ำตาล
ใช่ คือจริงๆแล้วใครแบบโอเคกับน้ำตาลทรายก็ใช้น้ำตาลทรายก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราใช้อันนี้สบายใจจะใช้อันนี้
ถ้าเป็นน้ำตาลปกติ1ช้อนโต๊ะอันนี้ก็หยดไปนิดเดียวเพราะมันจะหวานดีกว่า
ใช่
ชึบพอละเกลือบีบสัก2ที น้ำมันงาเล็กน้อยแบบเล็กน้อย
ทำไมใส่ซอยซอสแล้วต้องใส่เกลือด้วย
มันเค็มคนละแบบกันนะลูก
อ้าวเหรอเพิ่งรู้ไหมเนี่ยมันทำให้แบบอาหารแบบอูมามิขึ้น
อันนี้ผงดาชิใส่ลงไปนิดนึงมากกว่าหยิบมือนิดนึงอ่ะน้ำเปล่าประมาณ70 ml หรือ2ช้อนครึ่งขออีกนิดนึงเผื่อ โอเคหลังจากใส่เครื่องปรุงหมดแล้วเราใส่ขิงขูดละเอียดชึบแล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นขูดชึบประมาณอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะ
อ่ะ แล้วก็
เปิดไฟเลยจ้า
เปิดไฟจ้าหน้าที่ของพิมวาเองไฟเปิดยากสุด
หลังจากเปิดไฟแล้วก็ตั้งเคี่ยวทุกอย่างพอไฟเดือดปุ๊บก็ปิดไฟเอาออกมาพักไว้แล้วเอาไปแช่เย็นจ้ะ
เพราะว่ามันเป็นบะหมี่เย็นทุกคนต้องแช่ซอสก่อนนะคะเราจะกินร้อนๆไม่ได้ค่ะอยากคนอ่ะ
ใช่ อ่ะให้รอให้มันเดือดเลย
รู้สึกไม่มีประโยชน์เลยนะ เมื่อกี้นะพี่วาลืมบอกนะคะว่ามันมีไข่ด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาบอกตอนนี้ ภาคภูมิใจในตัวเองแล้วก็ตีไข่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไข่แบบ feel เหมือนทำเป็น
แผ่นๆ
แผ่นๆอะแล้วก็เอามาหั่นเป็นเส้นๆนะคะมาประดับประดา
feel เหมือนอันนั้นอะไข่ในข้าวคลุกกะปิอะเส้นๆ เปิดไฟแล้วนะ
หาทำมากคือใครมีน้ำมันอะไรเอาทิชชู่เช็ดๆได้หมดอันนี้แบบหาทำอะสเปรย์
เท่านี้น่าจะพอ ทำเหมือนเครปนะมัน feel เหมือนกับแบบ
เอียงอะอ๋อ
ไฟลงหน่อย
เฮ้ยโคตรเท่อะเพิ่งรู้มันทำแบบนี้ เดี๋ยวจะลอกบ้างเดี๋ยวลอกบ้างรอบหน้ามานี่แบบ
โอเคเดี๋ยวมันเริ่มเซตตัวแล้วเราพลิกด้านรอบหนึ่งพลิก fail แน่ๆ แหม
เอ้ย
แปะไว้ให้โดนความร้อนนิดนึงแล้วเอาขึ้นได้เลย
ระหว่างที่เรารอไข่เย็นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาผัดแครอทให้มันสุกนิดนึง
โอเค
ใส่อะไรนะน้ำมันงาใช่ไหม
น้ำมันงากับเกลือแค่นั้นเลย
มาฉันเองฉันสามารถผัดแครอทได้
นิดไป
เกิน
โอเคพอละ
แครอทไปจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะทุกคนที่พิมวาแบบไม่ต้องหั่นอะไรเอง <laughs> พอสุกพอเพราะว่าเราไม่อยากให้มัน overcook นะทุกคนแล้วก็เทจ้า ชวบอันนี้คือเต้าหู้ที่เราจะใส่นะเดี๋ยวบอกยี่ห้อเต้าหู้ก่อนคนถามแน่ๆเลยอันนี้ของสวนมาม่านะคะพิมวาชอบกินมากเพราะว่ามันแบบเหมือนโมจิเลยนิ่มๆดีนะชึบ
โอเค
ไปครับ
ลงไปเลย แล้วก็ใส่โชยุนิดนึงเจ๋งว่ะไม่เคยเห็นเลยพอมันเริ่มมีสีน้ำตาลก็พลิกด้านสีสวยสองข้างก็เอาขึ้นได้เลย
กระเด็นใส่พุงอ่ะเมื่อกี้เพิ่งได้ทริคจากชาชานะคะว่าเวลาเราทำอาหารใช่ไหมคือส่วนใหญ่แล้วเวลาทำเองอ่ะเราจะแบบไม่ season ทุกอย่างแยกมันก็จะแบบจืดอ่ะเข้าใจว่าแบบทุกอย่างมันจะจืดแล้วมันก็จะเค็มแค่ซอสอะไรเงี้ยแต่ว่าวิธีที่ชาบอกเมื่อกี้ก็คือให้
อือฮึ
season ทุกอย่างหรือว่าปรุงทุกอย่างแยกด้วยนะแบบนิดนึงแล้วก็ค่อยเอามารวมกันมันก็จะแบบโอเคอร่อยโอเค
อืม
สวยงามนะคะ
เอาขึ้นมาพักไว้จ้าอุ๊ยอ่ะย่างสันในไก่ชิ้นหนึ่ง
บรุย เดี๋ยวเราทำไก่ย่างด้วยนะคะจริงโอ้เชียถึงโอ้จะแค่คือเมนูเนี้ยมันจะแบบทำง่ายแต่ว่าของมันจะเยอะนิดนึงแต่มันดีไงเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเรากินอาหารให้มันมีประโยชน์ใช่ไหมจริงๆแล้วมันควรจะมีสีในจานเยอะๆมันแบบว่าเป็น
ไก่
indicator ว่าอาหารเรามันดีนะคะสารอาหารครบ healthy นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเมนูแบบนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวเราเอาไก่ย่างอันนี้เป็นกระทะเทฟลอนนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็ไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้นะ
ใส่เกลือพริกไทยก็พอ
นิดนึงเพราะว่าเราต้องการไก่แห้งๆอยู่แล้วอะเราแค่จะเอาไปฉีกนะแค่นี้
ไข่อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพับเนี่ยจึ๊บแล้วก็พับจะได้ง่ายๆ หรือจะพับเป็นสี่ก็ได้ แต่เราอยากถนัดแบบนี้ โอเค เราหั่นเป็นเส้นไว้ได้เลยชึบ
เจสไม่ต้องเร่ง speed
เวลาทำเองใช่ป่ะ
ต้องเร่ง speed ตอน
ต้องไปเรียน speed ชาติก็คือแบบทุกอย่างเร็วไปหมด
เรียบร้อย ก็จะได้เป็นเส้นๆ พักไว้ ดูดี โอเค ประกอบร่างกันดีกว่า อันนี้เอาเส้นบุกชึบไว้ตรงกลางเลยจ้าทำให้มันเป็นพูนๆกองอยู่ตรงกลาง
ไปครับ เสร็จแล้วค่ะทุกคน <laughs> สวยงามนะคะชาจัดนะถ้าตัวเองทำอ่ะก็คือน่าจะเสียเวลาจัดจานไป40นาทีแต่อันนี้เพื่อนเรียนเชฟมานะคะเพื่อนจัดสวยมากคุ้มค่าค่าเทอมแล้วนะชา
มึง
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวเรามา
ราดซอส
ราดซอสกันสวยๆนะคะ
จ้ะ ลองเลย
ไม่กล้าพังอะ <laughs> มันสวยอะไปแล้วนะทุกคนอะทุกคนโอ้โหคำใหญ่มากอะจะรอดปะวะ1
โอเค
2 3เพื่อนอร่อยมากญี่ปุ่นมากอะ
ลองบ้าง โกหกมากโอเค
ไม่โกหกจริง อร่อยปะล่ะโอ้ยดีใจมากภาคภูมิใจ
แล้วมัน healthy มากด้วยอ่ะ
ลองเถอะใช่คือมันแบบสีครบเลยทุกคนแล้วมันก็แบบเส้นบุกอะนะมันก็ไม่มีแคลอรี่อะใครทำแล้วแท็กเชฟชาด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเมนูต่อไปนะคะไหนๆเมื่อกี้เราชาเขียวกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะชาเขียวต่อไปให้สุดอีกนะเดี๋ยวเราจะทำวิปมัทฉะกันนะคะทุกคนเป็น feel แบบเมนูคาเฟ่นะใครชอบไปนั่งกินที่คาเฟ่นะไม่ต้องไปแล้วนะเรา quarantine อยู่บ้านนะคะเราทำเอง home cafe ที่บ้านได้นะง่ายๆเดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงนะซึ่งส่วนผสมของเรานะคะอย่างแรกเลยค่ะไม่ได้เลยนะคะก็คือมัทฉะนั่นเองค่ะไม่มีไม่ได้อันนี้ของไมมัทฉะอีกแล้วนะเป็นออร์แกนิก 100% เลยนะคะแล้วก็อันนี้มี cream of tartar นะสามารถหาได้ทั่วไปนะหาไม่ยากเลยแล้วก็อันนี้
จ้ะ อือฮึ
Cointreau นะคะเป็นสารแทนความหวานนะคะจะใช้หญ้าหวานแทนก็ได้แล้วก็อันนี้มันคือเราจะใช้แค่น้ำมันนะมันคือ chickpea กระป๋อง
ขออธิบายให้ฟังก่อนว่าทำไมเราต้องใช้น้ำจาก chickpea คือโดยปกติแล้วการตีกาแฟน้ำตาลกับน้ำร้อนมันจะมีตัวทำให้มันฟูขึ้นมาได้ แต่อันนี้คือเราไม่มีตรงนั้น เราใช้มัทฉะแทนกาแฟ มันก็เลยแบบมันไม่สามารถฟูได้แบบนั้น เราก็เลยต้องใช้อย่างอื่น ส่วนมากบางทีก็จะใช้ egg white ตีเป็นเหมือนเมอแรง แต่อันนี้เราก็ไม่กินไข่ดิบเนาะเราก็เลยจะใช้น้ำที่เหลือจากการต้ม chickpea มันจะตีให้ฟูได้เหมือนกันสำหรับคนที่ไม่กินไข่ก็สามารถทำเค้กได้จากน้ำนี้
ใช่คือแบบพวกวีแกนอ่ะเขาจะชอบใช้อันนี้กันแทนแบบพวกที่แบบว่าไม่ใช้ไข่อะไรเงี้ยหรือว่าใครแบบว่าไม่อยากไปหา chickpea กระป๋องก็สามารถต้ม chickpea แล้วเอาน้ำจากอันนั้นมาใช้แทนได้
โอเคเข้าใจละ
ใช่
เคร แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะก็คือ almond milk นั่นเองหรือว่าใครไม่แพ้นมนะคะ สามารถทานนมได้เหมือนกันอันนี้พิมวาใช้เป็น unsweetened นะคะ ก็คือแบบไม่หวานเลย
เราเอาน้ำอันนี้3ช้อนโต๊ะ
โอเคบรึง
ไม่ต้องมีเอฟเฟกต์ก็ได้
ถั่วตกลงไปเอาออก สารแทนความหวานประมาณ2ช้อนชากะเอาก็ได้
แบบใครชอบหวานก็ใส่เยอะอ่ะ ใครไม่ชอบหวานมากก็ตามนั้น
อีกนิดนึงโอเคประมาณนี้แหละ
ไปจ้า
Cream of tartar 1/4ช้อนชา ผงมัทฉะอันนี้เราใช้ประมาณ1ช้อนชานะจ๊ะประมาณนะลงไป โอเคแล้วตีเลยลูก
มีทริคในการตีป่ะปกติ
มา
ใช้เครื่อง
ช่วยใช้
ตอนนี้ก็คือทุกคนผลัดกันตีนะ
เบื้องหลังที่แท้
คือแบบเมื่อยมากไม่ไหวแล้วอะเหมือน
หน้ากล้องหลังกล้องช่วยกันหมดแล้ว
ใช่
หลังอะ
แปะมือ เทมาเดี๋ยวจะเทนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดไม่ almond milk อ่ะแนะนำนม lactose free เหมือนกันนะ อร่อยเหมือนกันอ่ะไป crush
ไม่ต้องเต็มนะจ๊ะเหลือที่ไว้โอเคแล้วตักโฟม
โอเค
top ข้างบน
โอ้ยน่ารักกรุงกริงดูดีมาก
เรียบร้อย
สวยงาม ก็เดี๋ยวจะคนก่อนนะคะ แล้วค่อยชิมนะใครสนใจนะคะ มัทฉะยี่ห้อที่ไปมาใช้นะ สามารถไปติดตามได้เลยเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการซื้อไว้ให้ข้างบนนะคะ แล้วก็ใน description box ข้างล่างด้วยนะ
โอเค
สามารถไป check out กันได้นะจ๊ะคนให้มัน
คือมันละเอียดมากอะแบบเอาไปทำขนมเครื่องดื่มได้อีกเยอะมากไหนลองสิเพื่อน
ใช่อร่อยเนาะ เดี๋ยวจะมาชิมใช่ไหม เฮ้ย work อยู่นะ เหมือน feel แบบกินมัทฉะใส่แบบครีมชีสนิดนึงอะแต่มันไม่มีครีมชีสเลยเฮ้ยกลัวมัน work
ก็ว่ะไม่มีกลิ่นอะไรเลยเลยอะ
กลัวมัน work ใช่มันไม่มีกลิ่นคือตอนแรกนึกว่าไอ้น้ำ chickpea มันจะกลิ่นมาแบบว่า feel ถั่วเลยอะเข้าใจป่ะ แต่ว่าไม่มีเลย
ไม่แต่คือมันมีกลิ่นจากนมอัลมอนด์ปะ
อ่ะใช่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบกินมัทฉะเข้มๆอะไรเงี้ย
แค่นั้นแหละ
ก็เพิ่มไปเลยเยอะๆนะจ๊ะ ไม่มีปัญหา ใครสนใจนะคะ มัทฉะยี่ห้อที่ไปมาใช้นะ สามารถไปติดตามได้เลยเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการซื้อไว้ให้ แล้วก็ใน description box ข้างล่างด้วยนะ สามารถไป check out กันได้นะจ๊ะ เมนูต่อไปของเรานะคะ อันนี้ตื่นเต้นมากเพราะพิมว่าชอบสิ่งนี้มากก็คือรากบัวนั่นเอง วันนี้เราจะมาทำรากบัวไก่สับย่างซอสโชยุนะคะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง
มีรากบัวสำคัญที่สุดเลยอกไก่สับต้นหอมซอยกระเทียมสับพริกหยวกแดงส่วนเครื่องปรุงจะมีพริกไทยเกลือโชยุน้ำมันงา งาขาวมิรินกับสาเกเราจะมาจากเริ่มจากการปรุงไก่ก่อนใส่กระเทียมลงไปในไก่สับพริกหยวกแล้วก็ต้นหอมสับใส่ลงไปเลยโอเคเราจะมาปรุงรสกันนะจ๊ะเกลือ
ไปครัชเดียว
ประมาณ
ห้าเลย
พาแครก
5 แครก พริกไทย ประมาณ10อะไร
แครก
มันดูแบบเอียง
มันดูแบบเป็นไรวะ
โชยุนิดนึง
โชยุหนึ่ง
น้ำมันงานิดเดียว
มองได้จากไปแล้ว
อันนี้นิดจริง
อุ้ยหอมอีกแล้ว
โรยไปอ่ะแล้วคลุกให้เข้ากันเลย
ยอ
อันนี้คลุกเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะเราก็จะเอามาประกบกับรากบัวให้เอารากบัวมาชึบห่ออย่างนี้เลยกดลงไปให้มันติด
หอมมากอะ หอมมากหอมมาก
อย่างนี้หลังจากปั้นเสร็จเรียบร้อยตั้งไฟฉีดน้ำมันลงไปนิดนึงพอร้อนดีแล้วก็เอาลงเลยจ้าเอาฝั่งไก่ลงก่อนนะระวังมือนะจ๊ะขั้นตอนนี้ อย่าเพิ่งไปพลิกอะไรมันจนกว่าจะเริ่มสุก ไม่งั้นมันจะติด มันจะไม่สวยอะรอจนสีสวยแล้วค่อยพลิกโอเคจ้ะ นะสีเริ่มสวยแล้วเราพลิกฝั่งเลยจ้ะ
โอ้ย โอ้ย
ถึงตอนนี้เราจะนึ่งเอา เราก็เลยจะใส่น้ำลงไปพอประมาณ
ซูชา
ปิดฝาเลย
ไปจ้า นี่
เพื่อให้สุกถึงข้างใน
หอม
ไม่งั้นผิวนอกจะเกรียมก่อน
smell ภูมิใจในตัวเพื่อนมากนะคะตอนนี้ นี่เป็นคลิปทำอาหารที่น่าจะดูดีที่สุดที่ทำมาแล้วนะ
นี่มันเรียกว่าคลิปพิมวาได้เหรอวะเนี่ย
สรุปว่าไม่ใช่แล้วนะคะคือบอกเลยนะว่าคลิปนี้ไม่ได้ชานี่ไม่ได้ขนาดนี้แล้วมีเพื่อนดีเป็นสีแก่ชีวิตนะคะ
เรามา
อ่ะ
ใส่เครื่องปรุงกันดีกว่า พอสีอีกฝั่งหนึ่งก็เริ่มสวยแล้ว เราก็ใส่โชยุลงไป
จูซาซา
ใส่น้ำเปล่าลงไปอีกด้วยนิดนึง ลดความเข้มข้นลง ชื่อมิรินนะคะ เป็นเหล้าหวานญี่ปุ่น สักช้อน ขอเป็น2ช้อนแล้วกันเนาะ แล้วก็สาเกอีก1ช้อน แต่ด้วยความที่เราเป็นคนชอบพริกไทย
เริ่มดู
เราจะโรยพริกไทยนิดนึง
โอ้ย happy อะอยากมีชาชาอยู่ที่บ้านสักหนึ่งคน
นั่นคือสาเหตุที่กูกับแฟนกูอ้วนขนาดนี้นะคะ ตัดภาพไปที่แฟนกูแบบ
คือไอชาชาก่อนหน้านี้มันจะผอมกว่าผอมอะผอมมากอะแล้วแบบไปเรียนเชฟก็ขึ้นมา30
หอมกว่า
โล
แล้วเราก็ตอนนี้เราจะทำให้ซอสมันงวด แล้วก็เคลือบตัวไก่
งวดที่หนึ่ง
เดี๋ยว
เอาสไลด์เป็นสไลเดอร์เลยอะ
พยายาม อันนี้คืองวดแล้ว แต่เราก็อยากได้ความแบบ caramelize นิดนึง ก็ทำให้มันเกรียมๆอีกนิดนึง
น่ากินมากแบบโอ้ยทุกคนดูรากบัวดิ
จะได้กินแล้ว
อ่ะมาชิมกันดีกว่านะอันนี้เลยนะ1 2เฮ้ยเอ้ยรากบัวมีความกรุบๆนะคะทุกคนขอลองแบบไม่มีข้าวก่อนแล้วกันนะจะได้แบบว่ารู้รสชาติเลยแต่ว่าขอเอาข้าวมาลองดู
สุกดีเปล่าโอเค
อร่อยอะ อร่อยมากตอนแรกนึกว่าจะ feel แบบว่า clean clean อะแต่ว่าอันนี้มันมีใช่แต่มัน
แต่มัน healthy นะ
healthy แต่ว่าไอมันมีแบบพริกหยวกด้วยอะมันเลยแบบตัดกันมันไม่เลี่ยนนะอร่อยดีอะ
มีแค่ส่วนผสมเดียวในนี้ที่ไม่ได้ healthy ขนาดนั้นคือมิรินเพราะมีน้ำตาลแต่ที่เหลือ healthy หมดเลย
ก่อนต้องกินแล้วก่อนมาก่อนงาม
ก่อนลองสิ
อร่อย เหมือนอาหารจีนมากอ่ะ
อืมอืมเอออร่อย
ผ่านไหมคะเรท1 เต็ม 10ค่ะคุณพี่
ร้อยเลยครับ
โอ
เวอร้
ยอาหารแฟนทำก็เงี้ยอ่ะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปแจกสูตรอาหารคลีนอร่อยง่ายไม่อ้วนของพิมวานะวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณเชฟชามาช่วยนะขอบคุณเพื่อนมากกราบ 3ทีนะคะเพราะว่ามันแบบช่วยถ่ายตั้งแต่ตอนบ่ายมาถึงตอนเย็นเลยนะเพื่อนดีเด่นแห่งชาตินะคะอ่ะฝากช่องทางตัวเองหน่อยสิคะยังไงบ้าง
คุณค่ะ ตอนนี้ไปติดตามได้ใน IG จานิสตากุลนะคะ แต่ละชาติก็เปิดร้านคุกกี้ของตัวเองอยู่ ชื่อ Cook It Yourself แล้วก็ร้านกาแฟเพิ่งเปิดใหม่ที่ BTS ชิดลม ชื่อใต้รถไฟฟ้าค่ะ
แล้วก็ร้านคุกกี้ชาชามีเค้กแครอทอร่อยมากทุกคนไปสั่งได้นะคะแบบ cheat day ชีทดง cheat day อะไรไปสั่งได้นะฝากสนับสนุนชาชากันด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากให้ชาชามาออกคลิปต่อๆไปนะทำคลิปทำอาหารอะไรหรืออยากให้ชาสอนสูตรอะไรก็พิมพ์มาด้านล่างได้นะคะมีตัวละครใหม่ในช่องนะช่วยเราทำอาหาร แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูมาถึงตรงนี้ได้นะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามพิมวาและชาชาได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆเดี๋ยวจะขึ้นไว้ใน description ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
ขอบคุณค่ะ
เฮ้